บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุข คือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอ มานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวันนะครับ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันและผมสันทัศน์รับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่สิบเดือนกรกฎาคม ในหัวข้อเรื่อง โกหกด้วยความจริง และพระวจนะของพระเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ ก็ปรากฏในพระธรรม สุภาษิตบทที่สามสิบ ข้อที่ห้าถึงข้อที่แปดนะครับ พระธรรมสุภาษิตบทที่สามสิบ ข้อที่ห้าถึงข้อที่แปด ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า พระวจนะทุกคำของพระเจ้านั้นพิสูจน์เห็นจริงแล้ว พระองค์ทรงเป็นโล่แก่บรรดาผู้ลี้ภัยอยู่ในพระองค์ อย่าเพิ่มอะไรเข้ากับพระวจนะของพระองค์ เกรงว่าพระองค์จะทรงขนาบเจ้าและเขาจะเห็นว่าเจ้าเป็นคนมุสา ข้าพระองค์ขอสองสิ่งจากพระองค์ ขออย่าทรงปฏิเสธที่จะให้ข้าพระองค์ก่อนข้าพระองค์ตาย ขอให้ความมุสาและความเท็จไกลจากข้าพระองค์ ขออย่าประทานความยากจน หรือความมั่งคั่งแก่ข้าพระองค์ ขอเลี้ยงข้าพระองค์ด้วยอาหารที่พอดีแก่ข้าพระองค์ ฉันวางพระคัมภีร์บนธรรมาสน์แล้วก็มองไปยังใบหน้าที่ตั้งใจรอให้ฉันเริ่มพูด ฉันอธิษฐานแล้วก็เตรียมตัวมาแล้วแต่ทำไมจึงพูดไม่ออก เธอมันไร้ค่าไม่มีใครฟังเธอหรอกโดยเฉพาะถ้าพวกเขารู้อดีตของเธอและพระเจ้าไม่มีวันจะใช้เธอ คำพูดเหล่านี้เสียดแทงเข้าไปในใจและความคิดของฉันโดยเข้ามาในหลายรูปแบบ จุดชนวนสงครามแห่งคำโกหกในชีวิตที่ฉันเชื่ออย่างง่ายดายมานานนับสิบปี แม้จะรู้ว่าคำพูดเหล่านั้นไม่ได้เป็นความจริง แต่ฉันก็ไม่สามารถที่จะหนีจากความไม่มั่นคง และความกลัวนี้ได้ ฉันจึงเปิดพระคัมภีร์ ฉันเปิดพระธรรมสุภาษิตบทที่สามสิบข้อที่ห้าหายใจเข้าและออกอย่างช้าๆ ก่อนอ่านออกเสียง พระวจนะทุกคำของพระเจ้านั้นพิสูจน์เห็นจริงแล้ว พระองค์ทรงเป็นโล่แก่บรรดาผู้ลี้ภัยอยู่ในพระองค์ ฉันหลับตาลงขณะที่สันติสุข ท่วมท้นเข้ามา และฉันจึงเริ่มเป็นพยานกับที่ประชุม เช่นเดียวกัน พวกเราหลายคนเคยมีประสบการณ์กับคำพูดหรือความคิดแง่ลบที่ผู้อื่นมีต่อเรา ซึ่งมีอำนาจทำให้เราอ่อนแรง แต่พระวจนะของพระเจ้านั้นพิสูจน์เห็นจริงแล้ว สมบูรณ์และก็เที่ยงแท้ เมื่อเราถูกล่อลวงให้เชื่อความคิดที่ทำลายจิตวิญญาณ ในเรื่องของคุณค่าและเป้าหมายที่เรามีในฐานะบุตรของพระเจ้า ความจริงที่คงทนและไม่ผิดพลาดของพระเจ้าจะปกป้องความคิดและก็จิตใจของเรา เราสามารถพูดตามผู้เขียนพระธรรมสดุดีซึ่งได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า เมื่อข้าพระองค์คิดถึงกฎหมายของพระองค์แต่โบราณกาล ข้าแต่พระเจ้าข้าพระองค์ได้รับความเล้าโลมใจ เพราะฉะนั้นขอให้เราต่อสู้คำโกหกที่เรารับมาทั้งในเรื่องที่เกี่ยวกับพระเจ้าตัวของเราและผู้อื่นโดยการแทนที่คำพูดในแง่ลบนั้นด้วยพระวจนะของพระเจ้า และสำหรับในช่วงเวลานี้ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านลองคิดและใคร่ครวญดูว่า คุณได้หลงเชื่อในคำโกหกอะไรบ้าง พระคัมภีร์ในข้อใดที่ช่วยให้คุณมองเห็นพระเจ้าเห็นตัวคุณ และคนอื่นผ่านความจริงแห่งพระวจนะ และมาถึงในช่วงสุดท้ายของมานาประจำวันช่วงเวลาที่เราจะร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาแห่งความรัก ขอทรงโปรดช่วยให้เราศึกษาพระวจนะด้วยการใคร่ครวญและอธิษฐาน ในขณะที่พระองค์ทรงช่วยให้เรามองชีวิตผ่านสายตาแห่งความจริงของพระองค์ คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับถ้าคุณผู้ฟังท่านใด มีความประสงค์ต้องการจะติดต่อมาอย่างทีมงานหรือสนใจสมัครเข้าร่วมเป็นสมาชิกกับภารกิจมานาประจำวันเพื่อติดต่อขอรับหนังสือเฝ้าเดี่ยวมานาประจำวันที่สำคัญไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นติดต่อผ่านช่องทางดังนี้จดหมายหรือไปรษณียบัตรจาหน้าซองส่งถึงภารกิจมานาประจำวันตู้ปนสามห้า ปรฝ หัวหมาก กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สองสี่สาม ผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย โอ ดี บี ดอท โอ อาร์ จี และสามารถโทรศัพท์สอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลข ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง หก หก ถึง เจ็ด และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันนะครับ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยภารกิจมานา ประจำวันและผมสันทัดพร้อมทีมงานถือโอกาสลากันไปก่อน พบกันใหม่ในวันต่อไปสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
พระบิดาที่รัก นับตั้งแต่วันนั้น วันที่ลูกเจอวันที่ลูกเกิดขึ้นมาใหม่ ลูกก็ได้ความรัก ที่ไม่สมควรได้รับ มันช่างยิ่งใหญ่เกินถ้อยคำใด อธิบายได้ โอ้ จากวันนั้นมา ก็ได้พบว่าชีวิตลูกเปลี่ยนไปแม้จะเรื่องราวปวดร้าวเสียใจ ลูกก็ยังมีหวังและทนไว้เพราะมีพระองค์ ใกล้ๆโลกที่เคยมืดมนจนท้อใจก็เกิดแสงสว่างภายในทำให้ลูกเห็นทางข้างหน้า จึงอยากจะขอขอบคุณพระบิดา ที่ทรงตามหาลูกจนเจอ พระบิดาที่รัก แม้กระทั่งวันนี้ ยิ่งนึกทุกที ยิ่งคิดทุกที ยิ่งซาบซึ้งใจ จากที่ไม่เชื่อในรัก ไม่คิดแม้แต่ยอมรับ แต่พระองค์กลับเราจนลุกปรับด้วยรักที่มีให้ โอ้ จากวันนั้นมา ก็ได้พบว่าชีวิตลูกเปลี่ยนไปแม้จะเรื่องราวปวดร้าวเสียใจ ลูกก็ยังมีหวังและทนไว้เพราะมีพระองค์ ใกล้ๆโลกที่เคยมืดมนจนท้อใจก็เกิดแสงสว่างภายในทำให้ลูกเห็นทางข้างหน้า จึงอยากจะขอขอบคุณพระบิดา ที่ทรงตามหาลูกจนเจอ จึงอยากจะขอขอบคุณพระบิดา ที่ทรงตามหาลูกจนเจอ